จังหวัดเพชรบูรณ์วัพกนที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9:09 น.ณ อ่างเก็บน้ำ น้ำขึ้นน้ำลง หมู่ที่ 8 ตำบลวังหิน อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ นายกฤษ คงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์อำนวยการและมอบหมายให้นายปกรณ์ตั้งใจตรงปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำวันข้าราชการพลเรือนจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี 2567 กล่าวรายงานโดยว่าที่ร้อยตรีชัยรัตน์พุ่มช่วยประมงจังหวัดเพชรบูรณ์จัดพิธีโดยสำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์และศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพชรบูรณ์รวมกับอำเภอวังโป่งและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการนี้นายอำเภอวังโป่งผอ.ศูนย์วิจัยสรรพสามิตพื้นที่เพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอเจ้าหน้าที่กรมประมงกำนันตำบลวังหินนายกอบต.วังหินผู้บริหารสมาชิกข้าราชการอบต.วังหินผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่ร่วมพิธีร่วมกิจกรรมและร่วมปล่อยปลาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพชรบูรณ์จำนวน 100,000 ตัวประกอบด้วยปลาพวง 50,000 ตัวและปลาใน 50,000 ตัวเพื่อเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติสร้างความมั่นคงด้านอาหารสัตว์น้ำและเป็นแหล่งสร้างรายได้ ห่อเพิ่มในครัวเรือนจากการทำประมงของประชาชนสร้างความตระหนักรู้แก่ชุมชนและประชาชนในพื้นที่และมีส่วนร่วมกับทางราชการในวันข้าราชการพลเรือนในการอนุรักษ์ฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำในแหล่งน้ำอย่างต่อเนื่องเพื่อความยั่งยืนต่อไปข้อมูลข่าวคันฉัตรเพียรวิจัยธรณีประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ทวชศรีทับทิมศูนย์ข่าวสื่อรักทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน